ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เจ็บไหมคะพี่จ๋ารอยสัก ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บค่ะ ข้างบนเขียนว่าจ้านงผณีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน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 กล้องมันกลับอะเนาะจ้านงผณีแล้วก็ Dream Big and Dare to Feel ก็คือ จงฝันให้ยิ่งใหญ่ และกล้าที่จะยอมรับความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเออพรุ่งนี้ไปดูหนังจ้าด้วยนะ บัวผันฟันยับมันเป็นหนังเรื่องแรกเลยทุกคน แล้วมารอบสื่อเนี่ย รอบสื่อที่รักเมื่อวันที่ ยี่ยี่สิบสองเนี่ยมันเป็นรอบสื่อใช่ไหมรอบกาล่าใช่ไหม แล้วก็มีรอบสื่อที่หาดใหญ่ด้วยก็มีแฟนคลับที่หาดใหญ่ไปดูอะ ทุกคนแบบชมคือจ๊ะยังไม่ได้ดูเลยนะทุกคนก็มีแต่คนบอกว่าสนุกอะคือเอาอย่างนี้คือจ๊ะเนี่ยตอนถ่ายเนี่ยเราว่าคือเราอะ คือเราอะอยู่กับตลกบ่อยทุกคนเข้าใจป่ะเออแล้วจ๊ะก็เป็นแนวแบบ ตลกอะจ๊ะเป็นแนวตลกไปแล้วอะจริงๆอะตัวตนจ๊ะคือเป็นคนตลกนะอะไรอย่างเงี้ยเออ ขนาดตอนถ่ายอะฉันยังขำอะเข้าใจ feel ป่ะฉันก็ขำของฉันไปอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วเขาตัดเสร็จแล้วอะเราก็ยังไม่ได้ดูใช่ไหมเมื่อวานในรอบกาล่าทุกคนก็ต้องดูใช่ป่ะแล้วจ๊ะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขามีรอบสื่อที่หาดใหญ่ด้วยทุกคนและแฟนคลับที่หาดใหญ่คือแบบส่งมาแบบชอบมากคือมันสนุกมากพี่จ๋าอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะคะพรุ่งนี้นะคะบัวฝันบัวผันฟันยับนะคะ จ้าว่ามันมันเป็นคือมันเป็นหนังตลกที่แบบว่าไม่ได้เป็นหนังที่ชื่อเรื่องอะไรครับบัวผันฟันยับนะคะพี่พรุ่งนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์นะคะ คือจ้าจะบอกว่า มันเป็นหนัง ตลกที่แบบว่าที่มีการคิดมาแล้วที่รักเข้าใจ feel นี้ป่ะบางคนเนี่ย มีความรู้สึก anti กับหนังตลกรู้สึกว่าเออมันไม่ได้คิดอะไรมาแล้วก็เป็นมุกตลกที่แบบว่า ห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ได้ลงทุนแต่อันเนี้ยจ้าจะบอกว่าคือตอนไปถ่ายเนี่ย มันเป็นหนังเรื่องแรกของเราใช่ไหม แล้วไปถ่ายที่ไหนรู้ป่ะ ราชบุรีเขางูถ่ายไกลมากแล้วคือแบบจ้าตื่นตีสามอะเพื่อไปถ่ายหนังอะแล้วกลับมาถึงบ้านอีกทีเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกวันทุกวันนะช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือจ้าจะบอกว่า แล้วคือนางเอกก็คือแม่แอนทองประสมใช่ไหมแล้วพระเอกก็คือน้องกัฟอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันเป็นหนังที่แบบ ที่ที่มันดีจริงๆทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงอะ พูดมากเดี๋ยวก็กลายเป็น spoil คือแล้วคำว่า spoil ของจ้าก็คือคือบอก คือจ้าเป็นคนที่แบบ spoil นิดๆหน่อยๆไม่เป็นคือบอกเลยอะไรเงี้ยจ้าเป็น feel นั้นไง ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะคะเพราะว่า มันดีจริงๆนะคะทุกคนอันนี้เรื่องจริง ชอบชอบค่ะอยากดู พี่จ้ามีคู่ไหมครับมีค่ะ คืออะไรวะพี่จ๊ะมีคู่ไหมครับ ตอนไหนเนี่ย อ๋อในหนังเหรอ ไม่มี จะหนักนะห้าสิบเอ็ด เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดู น้ำหนักเยอะนะจ๊ะ น้ำหนักห้าสิบเอ็ดแต่สูง สูงร้อยหกสิบเจ็ด นมก็กิโลหนึ่งแล้ว ข้างละสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบซีซีอะนมจ้าใครจะไปทำนมอะ ใครจะไปทำนมอะ ใครจะไปทำนมอะ อย่าไปทำเยอะด้วยอย่าไปทำใหญ่มันดูแบบดูโป๊ะไงอย่างของจ้าอย่างเงี้ยอีดอกดูโป๊ะแต่จ้าก็ยังโชคดีคือจ้าไม่มีเนื้อนมเลยบางคนมีเนื้อนมใช่ป่ะ แล้วพอทำใหญ่มันก็จะดูโป๊ะไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เมื่อตอนเย็นคุยกับพ่อว่า คือเราอะดูตารางงานแล้วเว้ย คือจ้ามีงานทุกวันที่รัก และเป็นงานทุกวันที่แบบว่าที่มันแบบ กลางวันมันก็ปีกไม่ได้เพราะกลางวันจ้าก็ทำงานอย่างอื่นจะไม่ได้ร้องเพลงเดียวนะที่รักจะพูดตรงๆจ้าทำงานเยอะมากเลยนะคะกลางวันเราก็ทำทำงานอย่างอื่นด้วยใช่ไหม ตอนนี้หนังเข้าโรงพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสี่เว้ย เอ่อบัวผันฟันยับเนี่ยมันเป็นหนังเรื่องแรกของจ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเออจ้าก็ไม่ได้เป็นนางเอกหรอกนะแต่คือทุกคนเข้าใจความรู้สึกบ้านเราอะเด็กบ้านนอกอะเนาะแล้วใครจะไปคิดว่าแค่มาได้เป็นศิลปินอะมันก็เกินความฝันแล้วเสือกได้มาเป็นมาได้ได้เล่นหนังซึ่งมาเป็นหนังฟอร์มฟอร์มยักษ์อะเออหนังฟอร์มดีอะฟอร์มใหญ่อะเข้าใจผิวป่ะแล้วก็ได้เล่นกับ ซุปตา อันนี้เรื่องจริงเลยนะเราก็เลยบอกพ่อเราว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ หนังเข้าโรงแล้วพ่อไปดูสิที่โรบินสันสุพรรณบอกพ่ออย่างนี้ เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปรับพ่อกับแม่ไงเออพ่อกับแม่ก็ตอบมาคำหนึ่งว่า พ่อจะไปดูยังไงพ่อไปดูไม่เป็น <laughs> เพราะพ่อกับแม่ก็เข้าโรงหนังไม่เป็น ก็เลยรู้สึกว่าอืมฉันจะยังไงดีนะ ฉันจะยังไงดีดูตารางคิวนี่ให้ดูนะ จะทำงานทุกวันจริงๆทุกคนงานคอนเสิร์ตนะไม่เกี่ยวกับงานอื่นนะงานอื่นอีกมากมายเอลลี่จริงๆกับเบลมากนะคะนี่ให้ดูนะนี่ ธันวานะวันนี้วันที่อะไร ยี่สิบสามเนอะยี่สิบสามยี่สิบสี่สองงานยี่สิบห้าสามงานยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบทุกวันนะ แล้วก็ธันวานะธันวาเนี่ย ทุกวันเหมือนกัน มีสี่สิบคิวธันวา เดือนธันวา ไปดูหนังแม่จ๋ามาแล้วคือตลกมากๆจริง spoil หนังหน่อยแม่คือที่รัก ที่รักเชื่อจ้าดิ คำว่า spoil ของจ้าจ้ามันไม่ได้เหมือนคนอื่นไง ใครทำตารางให้คะมี ทีมทำค่ะ ทีมจ้านะ ทีมจ้าทำ ชวนเจเอ็มไปด้วย คุณเอ็มก็ไปคุณเอ็มไปงานกับจานี่แหละ เป็นบางงานนะเพราะบางวันคุณเอ็มก็ ไม่ว่างคุณเอ็มก็ไป เขามีถ่ายเยอะนะเขาเป็นพิธีกร ถ่าย YouTube ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยและเอมอ่ะเอมกับจ๊ะจะไม่เหมือนกันเอมเนี่ยเขาทำงานเขาต้องมีความสุข คือเป็น feel แบบว่าคือเอมเนี่ย เป็น feel ที่แบบว่าเออ กูกูกูต้องมี passion ในการทำงานแต่อย่างของจ๊ะเนี่ยจ๊ะเป็น feel ที่แบบว่า เหมือนเราอะ เราอะเกิดมาจากคอนเสิร์ตอยู่แล้วคือใครที่ไม่ได้เกิดมาจากคอนเสิร์ตแล้วต้องมาอยู่บนรถตู้อะ เป็นเวลาแบบเป็นกี่เดือนตั้งแต่มิถุนามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาหกเจ็ดเดือนอะทุกวันอะบนรถตู้อะ ไม่ไหวหรอกนะจะเอาบอกตรงๆแต่อย่างเราล่ะเรามันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเรามัน feel feel คอนเสิร์ตมาอยู่แล้วเราก็ชินใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นบางงานที่ ถ้าถ้าเอมไม่ติดอะไรเอมก็จะไปหรือว่าถ้ามันไกลมากๆเอมเหนื่อยมากๆเอมก็จะแบบ เออนี้กูไม่ไหวว่ะอะไรมึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะ feel นี้เพราะเราเป็นเพื่อนกันที่แบบว่าเราจะพูดอะไรกันแบบตรงๆนะไม่มีแบบว่า ถ้าเป็นนินทาลับหลังอ่ะคือจะเป็นคนที่แบบ จะไม่ชอบอยู่แล้วตอนนั้นอ่ะอ่ะตอนนั้นที่มีข่าว พี่บอลกับน้องโชคทะเลาะกันอ่ะ จะไลน์หามันเลยนะเอมอะว่าถามมันดีที่มันไปพูดตามรายการอะ ไลน์หามันเลยบอกว่ามึง ถ้า มึงมีอะไรที่มันรู้สึกว่าเออกูไม่ใช่มึงพูดกับกูตรงๆนะ เข้าใจ feel ปะ แล้วก็ถ้ากูมีอะไรที่กูรู้สึกว่ามึงไม่ใช่กูก็จะบอกมึงตรงๆจ๊ะก็บอกงี้แล้วจ๊ะก็บอกว่าส่วนเรื่องเพลงอ่ะมึงจะร้องเพลงอะไรมึงบอกเดี๋ยวลิขสิทธิ์กูจัดการเองเพราะว่า มันต้องจ่ายลิขสิทธิ์ใช่ไหมจ๊ะก็คือปกติเราก็จ่ายอยู่แล้วเพราะเราอาชีพเราคือคอนเสิร์ตอยู่แล้ว คือเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าปกติอาชีพเรามันคือคอนเสิร์ตอยู่แล้วที่เราเข้าใจ feel ปะแล้วเราก็ เสียเสียค่าลิขสิทธิ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเพื่อนว่า มึงอยากร้องเพลงอะไรมึงบอกนะคะแล้วก็ เดี๋ยวกูจัดการเองเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเออมึงก็ร้องเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะจะคิดว่าคนเรานะ ทำงานด้วยกันไม่ว่ากับใครก็แล้วแต่นะ การให้เกียรติสำคัญนะคะให้เกียรติสำคัญ ถ้าเราให้เกียรติคนที่เราทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือใครก็แล้วแต่ให้เกียรติแรกคือหนึ่งเรื่องเวลานะ จ๊ะเนี่ยทำงานกับใครก็แล้วแต่เนี่ย เวลาต้องตรงมากๆ จ๊ะเป็นคนที่ตรงเวลามาก นะคะจ๊ะเป็นคนที่ตรงเวลามากไม่ว่าจ๊ะจะทำงานอะไรก็แล้วแต่จ๊ะไม่ได้เป็นคนมีความสามารถนะทุกคนไม่ได้เป็นคนมีความสามารถเหนือคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่จ๊ะมั่นใจในความที่ จ๊ะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ตรงตรงเวลามากสมมติคุณนัดเราอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนัดไปกินคนกินข้าวกูก็ตรงหมดนะนัดไปแล้วกูก็ตรงหมดนะจ๊ะ แล้วก็ สมมุติน่าจะบ่ายสามอย่างเงี้ยบ่ายสองอาจารย์จะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นแหละ ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเวลาสำคัญที่สุดนะคะแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ว่าจะทำงานกับใครก็แล้วแต่นะคะไม่ใช่แบบว่าพอทำงานแล้วรู้สึกว่ามึงมาในที่ของกูกูต้องเด่นกว่ามึงกูต้องชนะกูต้องแบบว่ากูขึ้นคนต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะคนต้อง support กูมากกว่าคนต้องรักกูมากกว่าต้องอยากเด่นมากกว่า ไม่ คือจุดเนี้ยจะมามัวนั่งคิดคำว่าดังไม่ดังเด่นไม่เด่นอะไรอย่างเงี้ยจะว่ามันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจะพูดตรงๆนะ กับแฟนคลับจ๋าก็เหมือนกันคือเราเนี่ย คือเราเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรวะ คิด แทนทุกอย่างเพื่อนเนี่ย ทุกคนแหละกับเพื่อนหรือว่าถ้าใช้คำว่าเพื่อนกับใครนะ ถ้าพูดว่าเพื่อนกับใครนะ นั่นคือเต็มร้อยเลยทันที แต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่า เออมันไม่ใช่ก็จะไม่ทะเลาะแต่จะพูดก่อนว่าเออตรงเนี้ยกูว่ามันไม่ใช่และจ้าก็จะพูดเสมอไม่ว่ากับเพื่อนหรือกับใครก็แล้วแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่เราพูดกับเขาเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยแต่ณณณตรงก่อนที่เราจะพูดเราต้องดูดูก่อนนะว่าไอ้เหี้ยมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่ของสากลหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ของมึงคนเดียวของเราคนเดียวอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ใช่ของเราคนเดียวเราต้องแก้ที่เราอะไรเงี้ย feel นี้นะ เราก็ จะเป็นคนถ้าอะไรไม่ใช่เนี่ยถ้าสมมติเป็นเพื่อนเนี่ยเราจะคุยกันเราจะบอก แต่ถ้าอะไรไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่เพื่อนและตรงนั้นมันเป็นแค่การร่วมงานฉาบฉวย ก็ไม่บอกแต่แค่ ครั้งหน้ารู้สึกว่าเออเดี๋ยวต้องร่วมงานกับคนนี้ก็ แค่เขาเรียกว่าอะไรระวังตัวมากขึ้นแล้วก็รู้มากขึ้นว่าเราจะต้องทำอะไรต่อเข้าใจ feel นี้ปะ อย่างเงี้ยอืม นั่นแหละ คุณจะใช้ครีมทาผิวของอะไรครีมทาผิวเยอะมากพี่จะดูใช่ไหม มันเยอะนะพี่หนึ่ง <laughs> สองบ้านๆเลยนะสามนะยังไม่หมดนะมีตัวนี้อีกนี่สี่นะตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยห้านะนี่ห้านะมันเยอะอะพี่เป็นสิบตรงเนี้ยเป็นสิบเลยจริงๆเป็นสิบเลย สิบกว่าด้วยครีมทาผิวนะ หก เยอะมากเลยพี่อย่างนี้นะทานี้ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ นี่ครีมน้ำหอมเยอะจริงๆครีมทานงทาหน้าหนูก็เยอะมากคอลลาจงคอลลาเจนหนูก็คือแบบว่า ใกล้ตัวที่หนูรีวิวนี่แหละคือตัวรีวิวเนี่ยส่วนมากมันมีทั้งสองอย่างนะที่แบบว่า เขาจ้างกับแบบว่าไอ้เหี้ยใช้แล้วแม่งถูกใจจริงๆกูอยากบอกอะเข้าใจ feel นี้ปะ จ้าเนี่ยโง่มาตั้งนานจ้าไม่เคยรู้เรื่องไวรัสตับบีอักเสบอะไรสักอย่างเลยอะไม่เคยรู้เลยนะจ้าเพิ่งมารู้เนี่ยว่าโอ้มันมีเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะหมอมาเตือน ว่าการกินเหล้าในแก้วคนอื่นอ่ะเออเราไม่รู้ไงนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเราเองเราก็ไม่รู้ว่าเราอะปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ชนแก้วกันแต่จ้ากินให้หมดแก้วเดี๋ยวแก้วจ้าเองอะไรอย่างเงี้ยเออ ฉีดวิตามินรวมสุขภาพดีค่ะแม่ใช่นั่นแหละวิตามินรวมนั่นแหละ กินด้วยวิตามินอะ พี่จ๊ะก็หาหมอ มันก็จะมีหมอนะคะ ที่แบบว่าเขาจะดูร่างกายว่าพี่จ๊ะเนี่ย ร่างกายพี่จ๊ะขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ขาดก็ค่อยกิน ไม่ขาดก็ไม่ต้องกินนะคะ ทุกคน บางทีแบบเราใช้ร่างกายเยอะไงก็หาหน่อยหมออีดอกอะไรอย่างเงี้ย feel เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาเนี่ยเดี๋ยวพี่จ๊ะจะต้องไปนี่แหละ ตรวจสุขภาพอีกแล้ว ตรวจทุกสามเดือนจ้ะ เก๋ๆ กลัวตายอ่ะ ทำงานมันตั้งเยอะ นี่ก็ยังใช้ไม่หมด จะมาตายไม่ได้นะนงผณี feel นี้ <laughs> ไปแล้วทุกคน แต่งหน้าไม่ได้ไปไหนเลยลงดูบ้านค่ะ เอออยากแต่งหน้าเฉยๆ เพราะว่ากำลังเห่อรอยสักเพิ่งไปสักมาแล้วเราก็เห่อทุกคนก็ใจ feel ป่ะเพราะเห่อเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออฉันอยากใส่เสื้อผ้าแล้วก็แต่งตัวสวยๆเข้าใจ feel ป่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ ไม่ได้ไปไหน แต่ เห่อรอยสักนะคะ วันนี้เพิ่งไปสักมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออฉันเอออยากแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกว่าเข้ากับรอยสักนะคะพรุ่งนี้หน้าเหมือนหมาเหมือนเดิมนะคะ <laughs> บ๊ายบาย